สวัสดีครับ ครับวันนี้นะครับ ผมสิพา มาซื้อเนื้อ วันนี้วันเสาร์บดมื้อนะครับวันเสาร์บดมื้อ
อันนี้ร้อยห้าสิบบาท
ครับสิพามื้อมาซื้อเนื้อกำลังสิลงไปสวนครับ
เนื้อต้มค่ะ
สิหาเนื้อ
ค่ะ
หาเนื้อไปก้อยไปย่างครับ อากาศเย็นครับสิบแปดองศาวันนี้มาร้านสทเกครับสทวิราชกิตมาศ มาครับมาหาซื้อเนื้ออยู่ร้านเพื่อน รู้เท่าไหร่ครับ อันนี้เจ๊สทท่านสทครับ
ค่ะ อันนี้เสือร้องไห้สามร้อยยี่สิบค่ะ
สามร้อยยี่สิบ
ค่ะ แล้วก็เนื้อริ้วเนื้อกระดูกข้างเนื้อข้างเนื้อย่างสองร้อยห้าสิบ
อ๋อครับ โอเคครับ
แล้วก็เนื้อต้มสองร้อยบาทค่ะเนื้อเศษสองร้อย
สองร้อยบาทนะครับเนาะ เนื้อปิ้งย่างเหรอครับ
เนื้อปิ้งย่างสองร้อยห้าสิบค่ะ
ครับอากาศเย็นที่บ้านแพงวันนี้ครับ เลยซื้อเนื้อไปปิ้งไปย่างกินก่อนที่ลงสวน อ่ามีแต่เนื้อสดๆครับสดๆเนื้อขาลายเนื้อจุ
ตับสด
นะครับตับกระสดครับพี่น้อง น่าสนใจมากเลย
เยียขอดเด้อ
นะครับร้านเพื่อนตั้งอยู่แถวโซนตลาดนะครับ ตลาดบ้านแพงนะครับ เปิดทุกวันนะครับ เปิดทุกวัน
ขายทั้งวัน
ครับขายทั้งวัน หยุดแต่วันพระเนาะท่านสท
ค่ะอยู่แต่วันพระอย่างเดียว
อ่าครับวันนี้แหละครับ ผมเซลนี้แหละครับ เซลนี้แหละครับ ไปปิ้งไปย่างกินครับ คนงานมื้อนี้ <laughs> เอามาแต่เช้าด้วยครับเด้อมาแต่เช้าจะได้เนื้อสดๆครับวันนี้นะครับ เนื้อสดๆพี่น้องเอ้ย
มีเพี้ยขอดด้วยนะคะเด้อนี่ไงเพี้ยแท
อ่า เนื้อเพียครับ
้
เพียแท้ๆท่านสท
ตับสดๆเพี้ยแท้ๆตับสดๆเลยค่ะนี่นะ
สดๆ นี่ครับ
อันนี้โลนึงค่ะเนื้อย่างมันบ่ค่ะ
เบิ่งขางัวดูเบิ่งขางัวดูพี่น้อง
เบิ่งขางัวเลย
ดูขางัวสิ
โลนึงบอกค่ะ
ขางัวสดๆ
อันนี้เนื้อข้างโลละสองร้อยห้าสิบนะคะตัวนี้
ครับ เลยไม่ใช่เลย
อันนี้ อันนี้ไส้บ่อโลละสองร้อยค่ะ
นี่แหละครับผมเซลอันนี้แหละ
ไปจุ
สดๆเนี่ยไปจุนะครับเนาะ มากินด้วยกันด้วยครับเด้อจุนะครับอยู่สวน สวนผู้ใหญ่สวนผู้ใหญ่
ส่วนผู้ใหญ่ซอยจุเด้อค่ะเด้อมาเด้อ
อ่านี่ครับหนึ่งกิโลมาแล้วครับ
อันนี้เนื้อต้มบ่ค่ะ